สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้มาพบกับน้องหลิงหลิงนะจ้าในช่องลูกอีสานพารวยสไตล์อีสานจ้า
จริงจ้า จ้า จ้า
น้องหลิงหลิงจะพา
มาเวง
อ่านย่างเมือง ของกินในสวนนะจ้าผลไม้จ้ามื้อนี้เดี๋ยวน้องหลิงหลิงพาไปเมืองว่ามีหยังแหน่จ้าอยู่สวนน้องหลิงหลิงจ้า
มีเงาะด้วยนะ
เงาะไม่มี มาเอาใส่รองเท้าดูปะ
มีเงาะมดแดงกัด มดแดงกัด มดแดงกัด
เดี๋ยวเดินพายางไปจ้ะ ไหนไหนไหนแก้วมังกรหนูอยู่ใส่ลูก ไหนแก้วมังกรหนู ไหนแก้วมังกร แก้วมังกรนะจ้า ไหนอันไหนอีกลูกมียังอีก
มี
อะไร
ปักมีดจ้า
อันนี้ ยังกับลูกบักซีดาบ่ลูกฝรั่งบ่ลูก
ปักมีดจ้า
อันนี้ฝรั่ง บักเมาบ่ลูก
หนักเมาต่อยจ้า
<laughs> บักเมาต่อย <laughs> บักเมายังว่าติดต่อยลูกว่ามันแตนนี่แหละมันต่อย
ไม่บักเมา บักเมาต่อย บักเมาต้องใจ บักเมาไอ้เก้ เก้ เก้
อันนี้ลูกไหม
บักเมาต่อยคน แต่นบ่ต่อยแล้ว
แตนต้อยไผ่ล่ะ
ลุงซนแล้ว
ก็ไผ่นะลูก
กับหนูนี่แหละ
อันนี้อะไรนี่อันนี้ชมพู่เนาะลูกเนาะ
ชมพู่หนูอยากกิน
มันบ่มีลูกลูก มันหมดแล้ว เอาแล้วแม่มันหมดแล้ว ไหนอันนี้ยังนี่ยังนี่ โอ้ยพริกคุณยายมาลูกอันนี้อะไร อินทผลัมมาลูก
อินทผลัมอยากกิน
อันนี้อินทผลัมน้องหลิง ผลัม ยังไม่ทันได้เป็นหน่วยอยู่มันต้นน้อยอยู่
แล้วก็อันนี้จ้า
อันนี้อะไรพริก ยายปลูกพริก กล้วย กล้วยน้ำว้า
แล้วก็ต้นอันนี้ค่ะ
อันนี้ลูกเหมาจ้าลูกเหมาปีนี้ดก ดกบักคักเลยจ้าบักเหมา
ฟักทองจ้า ฟักทองจ้า
กำลังสุกจ้ะ
ฟักทอง แม่ฟักทอง แม่เด็ดให้หนูหน่อย
เดี๋ยว อะไรลูก
เด็ดให้หน่อยบักเมา
บักเหมา
แม่แตน
อยู่ไหนเต้น
แม่ แตนมันบิน
เอาพวกไหน
ไม่เอาไม่เอา
เอานี่ว่ะ
ไม่ว่า
เอานี่สุกจะไป
ขี้ต้มเต็มเช้าเลย
โอ้ยไทยกับเทินลาวกับเทิน
หนูชอบวันนี้เอาไปให้ไก่กิน
ทางโน้นฟักทอง ตรงนี้เป็นหยังลูก ข้างล่างนู้นเป็นหยังนะ
มา
ข้างล่างเป็นหยังลูก สวนดาวเรืองน้องหลิง
เอาไปให้ไก่กินก่อน
มดแดงลูกอ๋อมด
เอาไปให้ไก่กิน
นี่เป็นสวนดาวเรืองน้องหลิงกำลังจะออกดอกนะลูกเนาะ
แม่ดีให้อีก
ไปไหนไปไหน ไก่มันบ่กินเด้ลูก ไก่มันบ่กินเด้ บักเมาลูก บักเมาไก่บ่กินลูก
อยากลองไก่กินแน่แน่แน่
นั่นบ่กินลูก อันนี้มันหยังลูก ไก่ไข่ลูก
ไก่
ไก่ไข่ยายลูก
วะ
อันนี้ลูกมันกำลังไข่น่ะลูก เห็นไหมน่ะกำลังจะไข่อีกแล้วนั่น
ไม่เห็น
ไก่ไข่
มันระวัง
เห็นไหม
อันไหน อันไหน
นะ
อันไหน
ไก่ไข่เหรอ
อันไหนคะ
จ้ะ
อันไหนจ๊ะ
นี่
นี่ไงมันระวัง
มาแม่ลูก <laughs> ไก่จิกตาเด้อนั่นเด้อ
จำมาบักเมา
บักเมา ยายกำลังห่อบักสีดาไว้กินสุก
บักเมาเจ๊
อันนี้สาป่าจ้าสาป่าน้องหลิง มะม่วง ไปน้องหลิง เอาเลยอ่ะ
ต้นหางปลา
น้องหลิงบ๊ายบายเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ
บายบาย
บ๊ายบายค่ะก่อนเร็ว
เอาอีกบายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ เอาอีกแม่